สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเล่นทำนายกันนะคะว่าคุณมีตัวตนแบบไหนนะคะ มีให้เลือก3 ช้อยส์ค่ะ สีเขียว สีส้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วขอเริ่มที่สีเขียวก่อนเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นแบบไหน สำหรับคนที่เลือกสีเขียวนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนสดใสนะคะ เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนเปิดเผยนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนมีความสามารถนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีความลึกลับซับซ้อนนะคะ ในตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ แล้วก็ใฝ่หาความรู้นะคะ ก็เป็นตัวตนของคนที่เลือกสีเขียวนะคะสำหรับคนที่เลือกสีส้มนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจโลกนะคะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ เข้าใจโลก เข้าใจสรรพสิ่ง เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะ เป็นคนเปิดเผย มีน้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจของผู้คนค่ะ สำหรับคนที่เลือกสีชมพูนะคะ คุณเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็มีความละมุนละม่อมนะคะ เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีความสมถะนะคะ มีความเหมือนเป็นนักบวช ก็คือมีความสงบนิ่งนะคะ มีความสงบนิ่ง มีความเรียบง่ายนะคะ เป็นคนเรียบง่ายนะคะ ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตนของคนที่เลือกสีชมพูนั่นเองค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คำทำนายในวันนี้นะคะ ใครอยากให้ทำนายเรื่องอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แล้วก็ตรงไม่ตรงยังไงเม้นต์มาบอกกันบ้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่จนจบนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็รักตัวตนของตัวเองนะคะ เพราะคุณมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็คุณมีเพียงคนเดียวในโลกใบนี้นะคะ อย่าลืมมองเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย